สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบตูมในรูปแบบใหม่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ซึ่งความพิเศษของเขาสามารถทำเป็นชิ้นงานตัวเปล่าได้ใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายได้ค่ะ จะเป็นลักษณะฐานเหรียญก้นเปิดในรูปแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีริบบิ้น เหรียญและกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตราระฆังเบอร์ 2 หรือว่าขนาด 12 มิลจะเป็นลักษณะริบบิ้นเนื้อทราย เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะตัดริบบิ้นทั้งหมด 2 ชุด โดยชุดที่ 1 จะเป็นริบบิ้นเส้นหลัก ริบบิ้นเส้นหลักนะคะ เราจะตัดโดยที่ความยาว 75 เซนติเมตรจำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด ต่อไปนะคะ ในส่วนของริบบิ้นชุดที่ 2 จะเป็นริบบิ้นเส้นเสริม จะตัดอยู่ที่ความยาว 10 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้น 1 ฝั่งตัดให้เป็นมุมแหลม และอีก 1 ฝั่งตัดให้เป็นลักษณะมุมตรงค่ะ เราไปเริ่มต้นการทำกันเลย ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นหลักทั้ง 4 เส้นมาเลยค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันค่ะ จัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด ต่อไปพับปลายริบบิ้น 1 ฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจาก 1 ฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ 3 เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 2 เส้นเหลือไว้ 2 เส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวเข้าหาตัวทุกเส้น เส้นที่ 1 ตั้งขึ้นอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่ 2 ทางด้านขวา นำเส้นที่ 2 ทางด้านขวาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่ 1 แล้วดึงปลายเส้นที่ 3 ลอดเข้ามาค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับ ต่อไปก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 8 โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุมค่ะ มุมที่ 1 ก็จะเป็นมุมที่ชี้เข้าหาตัวตรงนี้ ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา แล้วกดบีบให้แน่น ต่อไปเส้นที่ 2 ฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่ 3 ด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายเส้นที่ 4 ฝั่งซ้ายพับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่ 1 ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และกดบีบให้แน่นทุกมุมอีกครั้ง การกดบีบให้แน่นทุกมุมในรูปแบบนี้จะทำให้เราทำในส่วนของขั้นตอนต่อไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด 4 เส้นโดยการหยิบเรียงเวียนไปทางด้านขวา เริ่มต้นการทำหยิบมา 1 เส้นเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรา ต่อไปเส้นที่ 2 ค่ะนำมาทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนครบ 4 เส้นแล้วต่อไปนะคะ เราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้ง 4 เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเรากำลังจับอยู่ตรงนี้นะคะ จับวางลงไป จากนั้นดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่ 2 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่ 3 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ สุดท้ายเส้นที่ 4 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ เมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้ง 4 เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน 4 เส้นตรงนี้เราจะลดให้เหลือเพียงแค่ 3 เส้นเท่านั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่ตรงนี้จับวางลงไปจากนั้น 3 เส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่ 1 จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ ต่อไปเส้นที่ 2 ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่เหมือนเดิม จับแยกออกมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วเบี่ยงออกตรงช่องทางด้านซ้าย ช่องที่ 2 ตรงส่วนนี้นะคะ ที่ติดกันและดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่ 3 เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่ 3 ทางด้านซ้ายที่ติดกัน และดึงให้กระชับ เมื่อทำเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับสังเกตแนวเส้นริบบิ้น เส้นไหนหันถูกทางแนวเส้นริบบิ้นจะต้องโน้มไปทางด้านหน้าฝั่งขวาในรูปแบบนี้ ในส่วนของเส้นไหนหันผิดทาง เราก็จับบิดให้หันไปในทิศทางเดียวกันก่อน เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำขั้นตอนต่อไปค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยนะคะ จากนั้น เราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบน1เส้นเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่ 4 ทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่ 1 2 3 และ 4 พาริบบิ้นเส้นที่ 1 ลงไปหน้าเส้นที่ 4 ที่นับ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปเราหยิบแนวเส้นมาทำทางด้านซ้ายเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ครบ 4 เส้นค่ะ ต่อไปเส้นที่ 2 จับขึ้นมาด้านบนแล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่ 4 ทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่ 3ทำแบบเดียวกันค่ะ สุดท้ายเส้นที่ 4 ก็ทำในรูปแบบเดิมเลย เมื่อพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้ง 4 เส้นแล้ว จากนั้นสังเกตได้ว่าริบบิ้นที่เหลืออยู่ด้านบนจะเหลือ 4 เส้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นโค้งเข้าหาตัว จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่ 1 จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่ 2 ก็จะเป็นเส้นฝั่งซ้ายเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออก ตรงช่องที่ 2 ทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่ 3 เหมือนเดิมค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวเลย สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออก ตรงช่องที่ 3 ทางด้านซ้ายที่ติดกัน และดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่ 4 จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่ 4 ทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ เมื่อเสร็จแล้ว พลิกกลับด้าน จากนั้นเพื่อนๆจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ หรือจะใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก ในส่วนของปาปาจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้เลย โดยการสอดเหรียญเข้าไปตรงกึ่งกลางตรงฐานด้านหลังแบบนี้ และดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดเก็บ เพื่อนๆหยิบมา1เส้นนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จะเป็นการสอดลอดผ่าน 3 เส้นทางด้านขวาในรูปแบบนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะหยิบแนวเส้นทางด้านขวามาทำเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ครบทุกเส้นค่ะ เป็นการสอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปเลย และประขอเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของระยะการตัดความยาวของแนวเส้นริบบิ้นในคลิปนี้สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบตรงกลางเป็นกลีบชั้นที่2 หยิบมา1เส้นเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลัง ปลายเส้นชี้ไปทางขวา จากนั้นจับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องที่2ทางด้านขวานะคะแนวเส้นนี้คือแนวเส้นที่ประทำ จากนั้นนับไปอีก2ช่องทางด้านขวามือก็คือ ช่องที่1 และช่องที่2 ยกปลายสอดเก็บเข้าไปเลยค่ะ ปลายเส้นโผล่ชี้ลงด้านล่างแบบนี้เราดึงให้กระชับแค่พอประมาณก่อนอย่าเพิ่งดึงแน่น และเส้นต่อๆไปในการทำเราจะทำบนไปทางด้านซ้ายนะคะจนกว่าจะได้ครบทุกเส้นค่ะต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิมจับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาและโค้งคว่ำลงเหมือนกันจากนั้นวนคล้องทับเส้นที่ทำไปแล้วแล้วก็ยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องที่2ทางด้านขวาเช่นเดียวกันค่ะ และเส้นต่อๆไปก็โค้งแนวเส้นและช่องในการสอดก็เหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราทำได้สักระยะหนึ่งแล้วสังเกตได้ว่าช่องในการสอดจะเป็นช่องที่ถัดกันไปด้านในทีละช่องเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆสอดเก็บนะคะในรูปแบบเดิมวนไปเลย และเมื่อเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงให้กระชับ วิธีการดึงให้กระชับเราจะดึงแนวเส้นเรียงไปทางด้านซ้ายนะคะแนวเส้นริบบิ้นเขาจะลงล็อกได้มุมพอดีเลยค่ะ เนี่ยค่ะในรูปแบบนี้เลย ตรงส่วนนี้จะเป็นเทคนิคส่วนตัวของปาเองนะคะเพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้กันได้นะคะ เมื่อได้ระยะมุมตามที่ต้องการแล้วขั้นตอนต่อไปพลิกกลับด้านเลยค่ะจากนั้นเราจะทำการสอดเก็บหยิบมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเราริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมจะเป็นการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านขวาในรูปแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อไปนะคะทำในรูปแบบเดียวกันวนขวาไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าจะได้ครบทุกเส้นเลย เมื่อสอดครบแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิดจะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดกันเลยค่ะ เมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะเราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ค่ะ และอีกหนึ่งขั้นตอนที่เราจะทำก็คือการประกอบในส่วนของกลีบเลี้ยงด้านข้างในรูปแบบนี้เข้าไปค่ะ เริ่มต้นการทำเพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นเสริมมาเลยค่ะนำมา1เส้นก่อน จากนั้นหันหน้าดอกเฉียงไปทางด้านขวาแบบนี้ แล้วก็ยึดแนวเส้นตรงส่วนของหน้าดอกมา1เส้นนะคะ แล้วเส้นที่เรายึดให้เพื่อนๆสอดปลายเส้นเสริมที่เป็นปลายแหลมเข้าไปด้านใต้เส้นที่เรายึดค่ะ จากนั้นจะเป็นการสอดลอดผ่าน3เส้น แบบนี้นะคะ เส้นที่เรายึดเป็นเส้นที่1ลอดไปเส้นที่2โผล่ตรงเส้นที่3จากนั้นปลายเส้นเสริมโผล่แล้ว ดึงตรงส่วนของปลายเส้นที่ตัดเป็นมุมตรงให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางค่ะ ดึงย้อนออกไปในรูปแบบนี้เลย อย่าให้ปลายเส้นโผล่ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ จะดูไม่สวย ดึงให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางหรือว่าได้ระยะมุมที่เราต้องการมากที่สุดแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว พลิกกลับด้าน จากนั้นสังเกตแนวเส้นเดิมนะคะ เราก็สอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมจะเป็นการสอดลอดผ่าน3เส้น ทางด้านขวาแบบนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ แต่ก่อนที่จะดึงให้กระชับให้เพื่อนๆกดตรงส่วนของแนวเส้นที่เราได้สอดมาตรงนี้ไว้ก่อน เพื่อกันในส่วนของแนวเส้นจะหลุดค่ะ แล้วค่อยดึงให้กระชับเพียงแค่เบามือ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ และเส้นต่อไปนำมาเลยค่ะ เพื่อนๆสังเกต แนวเส้นที่เรายึดที่เราสอดเข้าไปด้านใต้ จากนั้นเราก็ขยับไป1เส้น แล้วก็สอดเข้าไปด้านใต้แนวเส้นที่เรายึดก็จะเป็นการสอดลอดผ่าน3เส้นในรูปแบบเดิม จากนั้นก็ทำแบบเดียวกันแบบนี้ละค่ะ จนกว่าจะได้ครบทุกเส้นเลยนะคะ ค่อยๆสอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปสอดเก็บวนขวาไปนะคะ จนกว่าจะได้ครบทุกเส้นเลยค่ะในส่วนของริบบิ้นเส้นเสริมตรงส่วนนี้เพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดความยาวของแนวเส้นได้ตามความต้องการเหมือนเดิมนะคะหรืออีกหนึ่งวิธีนะคะ เพื่อนๆจะสอดให้ครบทุกเส้นก่อน ค่อยพลิกกลับด้านแล้วก็มาสอดเก็บในรูปแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้แล้วแต่ความถนัดหรือว่าความสะดวกของแต่ละท่านกันเลยนะคะและเส้นนี้นะคะก็เป็นเส้นสุดท้ายของปาในการทำในรอบนี้ค่ะ และเมื่อสอดครบแล้วนะคะ เราก็อย่าเพิ่งตัดปลายเส้นออกนะคะ พลิกกลับด้านก่อน มาดูตรงส่วนของแนวเส้นไหนที่โผล่อยู่ตรงด้านหน้าแบบนี้ค่ะ เราก็พลิกกลับด้าน จากนั้นก็ดึงแนวเส้น ให้ปลายชิดลงไปด้านล่างอีกครั้ง กันในส่วนของแนวเส้นของเขาโผล่ออกไปค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับมุมดอก เมื่อได้ระยะมุมตามที่ต้องการแล้ว ตรงส่วนของปลายเส้นที่เกินอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อน ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดกันเลยค่ะ เมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าสวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ